ต้องปีดกับบอกเนี่ยกูเรียกมันป่วยแล้วมันปีดหรอ
มันก็ไม่ปล่อยอย่างนั้นมันเปิดดังๆน้อยๆลงไหลน้อยๆอยู่แล้วไงแล้วมันยังไง
สายมันปล่อยนักเกินอ่ะ
เออมันมันมันอะไรจะป่วยมากกะป่วยหลายเรารู้อยู่เดี๋ยวเนี่ย
แล้วประเดี๋ยวนี้
พอเลยอ่ะ
น่ะพี่เรียกการนะอย่างน้ำแห้งไวเนาะ
อันนี้แสดงว่าประเด็นประเด็นนี้ประเด็นนี้ปิดประตูแล้วเนาะถ้าปิด
บ้านใคร
บ้าน
สลา
มันอย่าได้น่ะ
นี่นี่นี่ของบ้านนี่
แล้ว แล้วเลยอ่ะน่ะ
แล้วแล้วกันเนี่ยได้
มันอย่าได้ครับ
หมดอ่ะเนี่ย ว่าเพื่อสั่งกะสีเรื่องเป็นดินหมดอ่ะเนี่ย
ก็ ที่ที่ อ่ะที่ที่จบ อันนี้ทำได้ได้ได้กี่เดือนแล้วเนี่ย ข้างหลังเนี่ย
อันนี้ก่อนกระทงอ่ะ
ทำเมื่ออย่างคะ
เออลอยกระทงไงด้วย
เดือนยี่นี่
อะไรตุลาเนี่ย
ล่มนะ รู้แล้ว
ไล่เข้าไปในก็เลย
อ๋อ
ได้จากที่ไหนกันค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ตีนดูปากขึ้น อันนี้น้ำขึ้นแล้วนะ
อันนี้น้ำมันมันปล่อยมาแล้วน้ำมันปล่อยมาแล้ว
ว่าอย่างก็
มันมีทางน้ำลดได้หวดหาบขนาดนี้หรอก
เขาปล่อยน้
อืม มันปล่อยแค่นี้ถ้าว่า เนาะ
ำคือไอ้คนปล่อยน้ำเนี่ยมันปล่อย
นี่ใครมันจะรับผิดชอบ อืมใครรับผิดชอบอ่ะ
ปล่อยบลอน้ำไงน้ำไม่
เออเปิดเปิดแล้วลืม แต่ว่าบ้านเราแบบมันมันแบบตานได้